สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาแนะนำนะครับ ตะกรุดครู12บทของครูน้อยนารายณ์พลิกแผ่นดินนะครับ ตะกรุดครู12บทรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกของครูน้อยนารายณ์พลิกแผ่นดินนะครับที่ท่านเอาไปปลุกเสกในอุโบสถมหาอุดครับผม อันนี้สร้างจำนวน60ดอกครับ อันนี้น่าจะเป็นตะกรุดเมื่อ ปี63หรือไม่ก็ปี64นะครับอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้ อันนี้ตะกรุดนี้นะครับ เป็นตะกรุดที่สามารถ ทดลองพุทธคุณได้นะครับไม่ผิดครูครับคือท่านจะลองเอามีดกรีด หนังกรีดร่างกายดูได้นะครับเพราะเป็นตะกรุดที่คงกระพันชาตรีครับ ตะกรุดครูวิชา12บทนะครับประกอบด้วยพระเวท12บท เป็นมีคาถาจึงมีคาถาที่หลายประการนะครับเป็นคงกระพันหนังหยาบแคล้วคลาดอันตรายต่างๆ จะเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดอันตรายครับ คงมีดคงดาบคงแหลนเหลา ของมีคมทุกชนิดครับ คงค้อนหนักตีไม่แตกยิ่งโดน ยิ่งมีกำลังไม่กลัวเกรง มีวิชาคงค้อนนะครับวิชาหนุมาน วิชาลิงลมตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็มีกำลังมีวิชาทำให้กำลังมากนะครับ เวลาต่อสู้อย่างนี้ครับมีกำลังมากแล้วก็มีวิชาปลาไหลเผือกครับทำให้ จับไม่อยู่ครับเวลาคนเขาจะมาจับเราเวลามีเรื่องมีราว แล้วก็มีวิชากันเขี้ยวกันงาครับ พวกสัตว์มีพิษมีเขี้ยวอะไรนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ แล้วก็ยังมีคาถาที่เสน่ห์เมตตามหานิยม แล้วก็ทำให้มีโชคมีชัยการค้าขายนะครับครูท่านปลุกเพิ่มเติมด้วยครับ อันนี้เป็นวิชาครู12บทนะครับอันนี้เป็นวิชาของหลวงพ่อกาหลงนะครับที่ได้ทำคลิปไปแล้วเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับ นี่เป็นตะกรุดที่ดีจริงๆครับก็ครู12บทนะครับ ครู12บทครูน้อยท่านมีประสบการณ์มานะครับว่าท่านตอนที่ท่านเรียนมาท่านไปมีเรื่องในงานวัดนะครับ ท่านเป็นคนตัวเล็กครับโดนลุมโดนอะไรปรากฏว่ามันต่อยมาแล้ว เหมือนจะ โดนไปทีนึงแล้วเหมือนจะ ฟุบลงไปนะครับแต่ปรากฏว่ามันเด้งขึ้นมาเองครับเด้งขึ้นมาแล้วไปต่อยเขาต่อมันไม่เจ็บไม่ปวดครับ มันกลับมีแรงฮึกเหิมครับ ตะกรุดรุ่นนี้นะครับครูน้อยท่านก็จะให้คาถามาให้นะครับก็คือ คาถาคล้องนะครับซึ่งก็ เป็นคาถาเชิญครูเรียกครูครับอันนี้มันมีความสำคัญมากนะครับ เพราะถ้าเกิดเครื่องรางนะครับ มันต้องมีการใช้คาถาปลุกเสกคาถาเป็นประจำนะครับปลุกเสกของผู้ที่ใช้นะครับ ถ้าไม่ปลุกเสกก็เหมือนเราเอามาแขวนเฉยๆมันก็ใช้พลังพุทธคุณได้ไม่เต็มที่ครับ แล้วก็มีคาถาปลุกมาให้อีกคาถาหนึ่งครับคาถาปลุกของครูน้อยนารายณ์พลิกแผ่นดินนะครับ ก็เป็นคาถาปลุกที่โอ้สุดยอดมากครับ จะใช้ปลุกเสกเลขยันอะไรก็ได้ครับ แม้จะปลุกยันให้ของขึ้นผมก็ใช้คาถานี้ในการปลุกเนี่ยแหละครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบเดิมๆมาให้เลยอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ ตะกรุดครู12บทที่ครูน้อยไม่น่าจะมีแล้วนะครับ เพราะหมดไปแล้ว ตะกรุดของครูน้อยสร้างทีก็หมดเร็วมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆหาสะสมได้ก็สะสมนะครับ เพราะตะกรุดครูน้อยดีทุกรุ่นครับ วันนี้ผมก็ พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ฝากทุกคนติดตามหน่อยนะครับ เพราะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับ ขอบคุณครับ